ชแวงวันเดียวกันกับคลิปที่แล้วเลยทุกคน <laughs> ด้วยความที่พี่เจฟเดินไปดูคาราเมลปุ๊บ แล้วก็ด้วยความที่หลายคนถามเรื่องการแยกยกคาราเมลใช่ไหม เพราะจากที่เคยฮิตแล้วที่ทำคลิปตั้งแต่ต้นนะคะ ตอนนี้ฮิตหนักกว่า
ไม่ใช่แค่ว่าคนมาถามอยากจะดูอย่างเดียวนะ คนอยากจะแบ่งเพียบเลย
อ๋อเยอะมากอันนั้นอะและที่มีคนทักมาว่าพี่เจฟเห็นแบบว่าแยกคาราเมลไว้คือเยอะมากขอแบ่งที่เป็นข้อก็คือณตอนนี้คือไม่มีเลยนะคะข้อใบเดียวอะ
<laughs> หมดนะ นี่ลากทะลุ กระถาง6นิ้วนะครับ 2 4 6 ใบ
ด่างทุกใบ
ใช่
เห็นไหมกระถาง6 นิ้วย้ำจากคลิปที่แล้วเขาอยู่ได้ทุกคนอย่าไปรีบ
โอ้โห
ลากเต็ม
กิ่งใหญ่ด้วยนะ โอ้โห
โอ้พี่เจฟเอามาโชว์ใกล้ๆหน่อยจริงอะ
ไม่ได้แค่กิ่งใหญ่นะ ด่างเลย คือกิ่งด่างมาก แต่จะบอกว่ามันหั่นตาเดียวไม่ได้ เพราะว่าอันนี้ไม่มีราก ต้องหั่นเป็น2 คือต้องเล็งดีๆนะครับ ตานี้ของใบนี้ ตานี้ของใบ โอ้โห สวยทั้ง2ตาเลยอ่ะ
หลายคนมือใหม่อะไรพี่เจฟไหนคือตาไหนของใบไหนมองไม่เห็นอะไรสักอย่าง
นี่ตานี้1ตา
มีไม้ตียุงด้วยช่วงนี้
ของใบนี้ เนี่ย ตานี้ ด่างนะ ดูกิ่ง
ใช่กิ่งด่างรอบหมด
แล้วก็อีกตาหนึ่งเห็นไหมขาวๆใช่
อ๋อเหรอคะ
คือต้องเล็งตาดีๆเลย
นี่นะที่เรียกว่า รถบรรทุกผ่านที่เรียกว่าตานะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ระวังนะทุกคนนิ้วสำคัญมาก ดูให้มีรากนะคะจะง่ายมากกับการอนุบาลนะ
ใช่ คืออันเนี้ยทำรากไว้ดีแล้วนะ
เพราะ อันนี้ก็เป็นสอง
นี่ ใช่ เป็น2ตา เห็นไหม ดูด่าง
โอ้สวยอะแล้ววัสดุปลูกที่เทมาเมื่อกี้คือใช้ได้นะคะ
แล้ว ใช้ได้ต่อ อันนี้ผมน่าจะต้องเอาทิ้งไว้4ใบนั่นแหละ เพราะว่ารากมันเท่านี้เองนะ
อ๋อเห็นไหมให้สังเกตจากรากนะ
คือ จริงๆอะ4ใบอะจะสวย
พี่เจ๊เขามีโอกาสชะงักไหมคะยอดที่กำลังกลางอยู่เนี่ย
ชะงักแน่นอน แต่ว่าผม
จะเสียไหมคะ
ไม่กลัวนะ ไม่เสีย
แต่ถ้าจะเสียก็มีความเป็นไปได้ไหมพี่ฝนรู้สึกว่า
คือ เป็นไปได้แต่ว่า
คาราเมล
ผมไม่ได้ซีเรียสนะ
มาใช่เขาเกิดได้
เพราะว่า ใช่
เขาโตได้ไม่มีปัญหา
แล้วอันนี้รากน้อยกระถาง6เหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อใส่กระถางเดิมได้เลย
ใช่ อันนี้รากเยอะ น่าจะยัดกระถาง6ไม่หมด น่าจะต้องกระถาง8 แต่ว่าอาจจะไม่ต้องใส่วัสดุปลูกสูงอะเพราะว่าถ้าเราไปยัดจนเกินไปเนี่ย ไอ้รากพวกนี้จะเน่า
ถ้าไปเบียดก็คือเดี๋ยวรากเขาจะเสียหายแล้วก็เน่าใช่ไหม
ถูกต้อง เดี๋ยวขอไปเตรียมกระถางก่อนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวอีกอันนึงเลยไหม ไปหยิบอีกอันนึงมาก่อนนะ
อ่ะ ไปหยิบมาจากอะไรอ่ะ
ยอด2ใบที่บอกว่าใบห่อห่อที่ทำคลิปบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ
ไปดาดฟ้าคือไม่มีรากเลยอ่ะแล้วก็ใบ่ห่อห่อตากแดดอยู่ตั้งนาน
ใช
แล้วก็ไม่เกิดสักที แต่อันเนี้ยเป็นใบแล้วนะ
มีทำคลิปแก้ให้ดูเรื่อยๆเลยทุกคนตามดูได้เลยใบเนี้ยความช่างสังเกตสำคัญมากนะคะ
วัสดุปลูกพรีเมียมคือเฟี้ยวสุดหลอดลากดู
นี่เห็นวัสดุปลูกมีตะไคร่สีเขียวๆไม่มีปัญหาใช้ได้นะทุกคนใช้ต่อได้เลยเมื่อไหร่ที่ไม่ได้มาจากการแก้เน่าวัสดุปลูกใช้ได้
ใช้ต่อได้เลย อ่ะ แล้วจะบอกว่าอันเนี้ยมีหลายตาเข้าตาด่างด้วยรากเยอะ
โอ้
เนี่ยเห็นไหมว่าข้อเยอะเลยเพราะว่าเขายุบไปอ่ะเห็นไหมข้อมันยาวเห็นไหมแต่อันเนี้ยตัดไม่ได้นะเนี่ยได้ใบเดียวผมชอบเอาอันเนี้ยใบชื่อต้นไม้เนี่ยลองเพราะว่ากันนิ้วได้ดีมากตาอยู่นี่นะครับตาอยู่นี่เลย
เล็งตาดีๆนะ
เรียบร้อย
โอ้ล่ะ
ใช่แต่มีหลายตานะดูอันนี้ได้หนึ่งข้อนะครับอันนี้เป็นต้นที่รากน้อยที่สุดนะกระถาง6 นิ้วเห็นไหม
ลองพื้นเหมือนเดิมนะคะมีถ่านหินเม็ดใหญ่แล้วก็หินเม็ดเล็กนะคะหินภูเขาไฟนะแล้วก็ใส่วัสดุปลูกได้เลย
อันนี้ก็ดามใบ
นี่สวยไหมอันนี้ต้องดามเหมือนกันไหมพี่เจฟ
ดามหมดจัดทรงใบเลย
พี่เจฟเมื่อกี้เห็นตอนตัดยกยอดไม่ได้ทาปูนไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้พี่เจฟไม่เคยทาเลยเนาะ
ไม่ทาเพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะครับว่าปกติแล้วไม้พวกนี้ ยางของเขาก็จะ น่าจะช่วยป้องกันแล้วนะครับยางของเขาก็จะไม่ทา
ไม่ทานานมากแล้วด้วย
เพราะทาเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ปูนเนี่ยไปรัดตัวทำให้บางทีแผลเนี่ยอาจจะเสียด้วยซ้ำ
อันนี้จุดเริ่มต้นจากการเลิกทานี่เป็นเพราะขี้เกียจหรือว่ามีความรู้
เป็นเพราะขี้เกียจ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วพอลืมทาขี้เกียจทาปุ๊บก็เลยรู้ว่า
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็เลยเดาว่ายางมันก็คงน่าจะแบบตามธรรมชาติในการรักษา
ผมตัดคาราเมลมาเยอะแล้วนะไม
ไม่เคย
ม่มีตุย
ใช่ไม่เคยมีปัญหาเลย
ก้านลูกโป่งรู้ไหมทำไมผมถึงตัดเหตุผลที่ตัดเพราะว่ามันอ่อนคือถ้ามันเราปล่อยยาวเนี่ยมันอ่อน
ไม่ให้มันสูงเหรอ มันโยกเยกใช่ไหม
เฮ้ย อันนี้ตัดผิดเหรอเนี่ยทำไมอันนี้ยาวจัง ก้านลูกโป่งอันนี้ยาวยาวอันนี้สั้นแปลว่าหยิบอันนี้ใช้ผิดเนี่ยอันนี้ถูกต้องอันนี้คือถูกต้อง
ฮะ อ๋อ <laughs> แสดงว่ามีอันสั้นอยู่อะสิแล้วหยิบมาผิดอะสิ
ก็เลยงงว่าทำไมมันสั้นเกิน
พี่เจเขาทนเห็นความไม่เท่ากันไม่ได้เลยนะระเบียบสุด วัสดุปลูกเหมือนจะแบบมีแบบน้อยใช่ไหมแต่ว่าคือเขาครบเลยทุกคนครบตามความต้องการแล้วก็บำรุงต่อด้วยน้ำดำน้ำแดงแค่นั้นเลยค่ะเลี้ยงชิวมากขอแค่ ได้ไม้ที่แข็งแรงมาแล้วก็ดูแลตามให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมอะทุกคนไม่ยากนะคะจุดเริ่มต้นคือไม้แข็งแรงสำคัญที่สุดนะเพราะว่าถ้าไม่แข็งแรงทุกคนจะเห็นไหมต่อให้พี่เจฟเขาทำมาเท่าไหร่แล้วอะพอมาเจออันที่เน่าที่ได้มาเป็นเน่าอะก็เหนื่อยนะต้องคอยมาหมั่นสังเกตต้องคอยซึ่งมือใหม่อาจจะเลี้ยง
ใช่ ถูก ต้องมาปรับอ่ะหันแล้วอึ๊บ
ไม่ผ่าน สวยจังเลยคนส่วนใหญ่ชอบพื้นเหลืองใช่ไหมแต่เอาจริงนะพื้นเขียวเองอะก็จะเลี้ยงง่ายมากเลยนะแล้วก็สวยนะถ้าด่างได้แบบ ยิบยิบอย่างเงี้ย ต่อไปเป็นสองใบ
ใช่
ที่บอกว่ารากเยอะๆใช่ไหมพี่เจฟ
จริงๆอยากใส่วัสดุปลูกเอ้ยอยากใส่กระถางแปดนะ ผมคิดว่ามันจะใหญ่เกินเดี๋ยวดูก่อน
แต่ว่าพอลงนี้ก็เหมือนรากเต็มแล้วอะ
ต้องจัดนะ ถ้ายัดเลยคือเน่านะ
แล้วก็ระวังรากขาดนะคะ นี่ช่างสวยสะอาดใดๆใช่ไหม
ใส่เยอะไปก่อนนะเดี๋ยวพอไป
เคาะ
เคาะมันก็จะลงไป
โอเคดามเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับแยกแล้วนะได้เท่านี้แหละตอนแรกกะจะแบบเป็นใบๆเลยอันเนี้ยแล้วก็เหลือยอด3นะแต่ว่าตอเขาไม่มีรากนะได้แค่ ต้องเป็นคู่แต่ผมจะบอกว่าผมยังมีเยอะเลยนะที่กำลังจะแยกได้อีก
ฉะนั้นใครสงสัยอะไรมีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้นะคะที่คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
บางทีอาจจะไม่ได้พิมพ์ตอบนะแล้วก็ใคร ก็อาจจะทำเป็นคลิป1นาทีตอบถ้าคำถามยังไม่ได้ถูกตอบก็ถามซ้ำได้นะบางทีเราทำหลายอย่างนะอาจจะลืมหรืออะไรเงี้ย
หลายช่องทางด้วย
มาถามซ้ำได้แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจนะก็คือมาถามซ้ำแล้วเดี๋ยวว่าวางเมื่อไหร่เห็นเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะทำคลิป1นาทีตอบ
ค่ะแต่พยายามตามคำตอบนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะตอบเป็นทำเป็นคลิปสั้นให้เพราะว่าจะได้เห็นภาพด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหม เหมือนอันที่ทำคลิปที่แล้วเลยก็คือทิ้งไว้ก่อน1คืนพรุ่งนี้จับรองน้ำแต่เอาจริงๆนะ
เหมือนกันเลย
ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสนะลองได้เลยแต่ไม่ต้องลดเพราะว่าวัสดุปลูกเมื่อกี้เนี้ยเราตักจากอันแห้งมาก ก็สามารถลองได้เลยเหมือนกันแต่ไม่ต้องลดก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเพอร์ไลท์หรือวัสดุปลูกเขาดูดความชื้นขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแล้วไม้มีรากอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคนที่แบ่งไม้ผมไปอ่ะเดี๋ยวก่อนนะให้ดูเลยดีกว่าอันเนี้ยแบ่งตั้งแต่เพิ่งตัดเลยเพิ่งตัด นี่ผมเลี้ยงให้จนเขี้ยวออกนะ ขนาดนี้คือส่งได้แล้วรากเดินดีแล้วส่งได้แล้วนี่ เลี้ยงให้จนเขี้ยวออก จริงๆอันนี้เป็นใบแล้วนะเนี่ยอันนี้คือใบ แต่มันชะงักนี่หลอดใหม่มาแล้ว
อ๋อ
ใช่นี่ผมเลี้ยงให้จนเขี้ยวออกเลยนะ
อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วได้ใบมาแล้วด้วย
อันนี้คือแบบ ได้ไปแบบเบามากด้วยนะแล้วก็พื้นเหลืองไปเลย แล้วใบใหม่มาเบ้อเร่อเลย
ใช่
โอเคก็ดีใจกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับคือเราไม่ได้แบบตัดสดแล้วแบ่งไปเลยนะเราเลี้ยงให้จนเขี้ยวออกนะครับ ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงรอดแบบ 100% นะรอดแบบ 100% เลยอ่ะฝากด้วยนะครับว่าใครอยากจะดูอะไรหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้โอเคไปละ
ใช่ โอเคบ๊ายบายค่ะ